รีวิวสถานที่
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ
นอน
อันนี้คือ staff ของเรา
นอน
staff ใช่ไหมเป็น staff โอเค
ใช่ staff
อ่า
นี่นะครับจากที่คุณเห็นนะครับ
เนี่ยความเชื่ออ่ะ
เมื่อก่อนโบราณสถานมีการที่ใช้ อิฐ บวกกับหินปูน
เฮ้ยจริงเหรอเนี่ย
แผ่นนะครับ
ทำไมมันดูคมๆจัง
ผมยังไงวะ
คือมันเหมือนแบบไม่ใช่มือคนทำอะ
อ๋อใช่
เออ
เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยมีการประดิษฐ์สถานสุดยอดมากเลย
โห
นะดูครับดูครับโหสุดยอดเลยใช่ไหมครับเมื่อก่อนมีพลาสติก
โอ้โห มีขวดนม มีขวดนมด้วย
Revolution น่าดูมีกระดาษด้วย
โหมีกระดาษด้วยเนาะ
กระดาษแล้วปริ้นแบบดีๆเลยนะครับ
เฮ้ยมีกล้องด้วยโหกล้องอย่างดีเลยสมัยก่อน
สุดยอดเลยนะครับใช่ครับดูนี่สิครับ
ใช่
สถาปนิกประวัติเมื่อก่อน นี่นะครับ เมื่อก่อนมีการผลิตพิมพ์แบบนี้ด้วย ลองจับดูนะครับ มันเป็น เหี้ยอะไร
<laughs>
จับดูนะครับ มันคือ การผลิตที่เนี้ยบมากๆนี่ลองจับ
มีการแกะสลักขั้นสูง
ใช่มีการแกะสลักขั้นสูงสุดยอดไปเลยนะครับ
สุดยอดเลยฮะ
ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน
โอเค
หมดแล้ว